สวัสดีครับทุกคนมาเล่น obby กันนะ มาเล่น obby กันเลย เอาอะไรเนี่ย คนเกาหลีอะ คนเกาหลี คนเกาหลี เกาหลีฟุบฟุบฟุบ ง่าย <laughs> มันง่ายโคตรเลยทุกคน ง่ายเกิน ขนาดเด็กอนุบาลยังเล่นได้ ไม่ใช่หรอก เด็กอนุบาลยังจับโทรศัพท์ไม่ได้เลย ไปทางนี้ ได้นะ ไปทางนี้ได้นะ ไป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  ผมตก ผมบอกว่าเด็กอนุบาลหนึ่งเล่นได้ ผมเล่นไม่ได้ ผมพลาดแล้วหนึ่งครับทุกคนนับไว้นะหนึ่ง หนึ่งนะ มาดูกันว่าผมจะตกกี่รอบ มาดูกันว่าผมจะตกกี่รอบเฮ้ยใคร อ๋อไม่ใช่คนดังดูสิ โอเค มากันเลยมากันเลย มากันเลย มากันเลย เออทุกคนได้ดู Squid Game 3กันไหม ดูกันยัง ถ้าคุณดูแล้วคอมเมนต์มาให้ผมดูหน่อยนะ บางคนอาจจะดูได้แล้ว คนที่ยังไม่ได้ดูคอมเมนต์ คนที่ดูแล้ว คอมเมนต์มาบอกว่าดูแล้วครับ
ไม่เข้า
คอมเมนต์ มาดูแล้ว คนที่ยังไม่ได้ดูคอมเมนต์มาบอกว่า ยังไม่ได้ดูโอเคปะ
เหวี่ยงทีเดียวสลบ
ผมก็เล่นไปชิวๆ เล่นไปชิวๆ ชิวๆผมไม่เคย stream เลยนะ ผมเคยแต่ cast เกม ผมไม่เคยไลฟ์อะไรเลย เอ้ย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  บู บู บูให้ ฮะเอ้ย อ่ะผมนี่ชิวๆต่อ ผมแค่ตกเฉยๆต้องเริ่มใหม่ เริ่มใหม่เลยครับทุกคน หรือว่าผมจะใช้จรวด เอาใช้ไม่ได้ No ได้ อุ้ยขึ้นไม่ได้ ขึ้น โอ้ผมรู้เลย นี่แต่คนเกาหลีเล่นผมเห็น นี่แต่นี่คนไทย คนไทยคนไทยนี่คนไทย นี่ทำไมเขาขึ้นได้ผมขึ้นไม่ได้ อ๋อขึ้นได้โอเค แต่ผมไม่ขึ้น ผมจะเล่นแบบสดๆร้อนๆ ผมต้องขึ้นแล้ว Let's go ผมขึ้น ได้ น้อยจัง คุณมาเกี่ยวอะไรกับผม ทุกคนที่ยศ3จะเข้าแล้วนะ มันเข้าแล้ว มันเข้าแล้วปะ เข้าแล้วมั้ง ทำไมเข้าโรงไม่ใช่เข้า Netflix วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่8วันที่8สิงหาคม เอ้ย โอ้ ไปต่อครับ ชิวๆ ซี่ช็อป ทุกคนได้เล่นโกการ์เด้นกันไหม พี่เล่นไหม พี่เล่นเนี่ยตอนนี้พี่มี ผล ชูการ์แอปเปิ้ล ชูการ์แอปเปิ้ลชูการ์แอปเปิ้ลมันมาตอนอัปเดตเท่านั้น ไม่ค่อยมาตอนที่ไม่อัปเดต ไม่มาเลย ใช่มันไม่มา แต่ผมเนี่ยชอบอันนี้นะ แต่ผมอยากได้อันนี้มากเลย เนี่ย ทุกคนรู้จักมันในโกการ์เด้น อย่างแรกที่ ทุกคนต้องรู้จักก็คือโกการ์เด้น ไม่งั้นคุณจะไม่รู้จักคนที่ผมบอก ปิติโตปาตาลาไม่ใช่ อันนั้นมัน Italian Brainrot ผมก็เล่นทุกคนน่าจะเล่นแบบ Italian Brainrot กันนะ ที่มันเป็นแบบ ปลูกสวน Italian Brainrot อ่ะอ๋อไม่ใช่นะ ที่มันขโมยได้ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไร ผมจะไม่ได้แล้ว ผมไม่เคย stream ไอ้แบบนั้น ผมไปขโมยทีนึงเขาขโมย หมดสวนผมเลย ยากอะตรงนี้เล่นยากเลย อุ้ย เกือบแล้ว ฟู <laughs> ดู เอ้า ทำไมไม่ได้เหมือนเขา อุตส่าห์ทำแล้วนะ <laughs> โอเคไปกันต่อ ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วนะพวกนี้ อุ้ย หมามานี่กี่ทุ่มแล้ว หมามากี่ทุ่มแล้ว
สามทุ่มครึ่ง
โอเค ตอนนี้ผมเล่นวันนี้วันที่ วันนี้เป็นวัน เมื่อวานนะกันทุกคนอาจจะดูพรุ่งนี้ก็ได้ ผมยังไม่ผ่านตรงนี้เลย ไปกันได้ไง อ๋อ เฮ้ยกว่าจะได้ เย้ กว่าจะได้ สี่ช็อก อืม เอ้ย หัวใจเต้นตึกตึกกัน อุริกิริมาโกโตะ จะผม ทำไมอะ งงไงก็ไม่รู้ ผมรู้ว่ากงที่ต้องโทรมาบ้าน ที่โทรแล้วที่ผมเคย มานะ ค้างผมค้างก่อนแล้วค่อยฟื้น ก็จะได้แบบนี้นะ ลุงก็ไปเลยไปเลยไปแบบตาย Let's go ทำไมไม่ได้ยัง เธออินมา ส่งไทยแลนด์จะไม่มีอันแล้ว อู้หูผมมาคุยมาคือมาว่าสิ ไปเดี๋ยวไหนพี่พร้อมจะล่า ถ้าใกล้พี่เสียหรอก มันต้องแบบหยุดก่อนนะ หยุดก่อนแล้วค่อยฟุบไป ต้องหยุดก่อนนะ คนไทยเป็นนั้น คนไทย กับคนอีสานบ่ อีสานบ่ คนไทย สวัสดีครับ ก็ เป็น ก็จะไปได้เอาซะเหนื่อยเลย Three other check ไม่ใช่ มันเป็นเรื่องที่ไม่เคยเข้าใจ เรื่อง มีว่าคน ไม่เข้าใจผมไงล่ะไง ผมเปลี่ยนแมป แล้วนะครับ ผมเปลี่ยนแมปแล้วนะ ผมมาเล่น แมปไหนดี ผมมาเล่นแบบนี้ ดีกว่านะ ฉันไม่มีความหมาย สักที นี่แมปอ่านสั้นๆเป็นสั้นๆเล่นไปเล่นไป แป๊บๆก็จบอะ แต่มันมีให้เล่นมั้ง ให้ด่านนี้ให้ได้ ผมไม่เล่นนะ ไอ้เนี่ย ไอ้ที่ผมเข้าไปเนี่ย ไม่ได้แต่ผมไม่เล่น มึงดู ยิงนี้หน่อย ผมเล่น โกการ์เด้น นี่ speedrun โฟไม่เอา เล่น Grow a Garden เลย จะบอกเลย ให้ผมมีแรคคูนด้วย ผมมีแรคคูนด้วยจะบอกให้ มา ผมไม่เคย stream Grow a Garden เลยใช่ปะ ผมไม่เคย stream ครั้งแรก Grow a Garden อะ มาเริ่มกันเลย นี่มันจะขึ้นแบบนี้แต่ผมจะสอน bug คุณปลูกไปใช่ไหมแล้วถ้ามันจะขึ้นจะหน้าจอขาวอะ คุณปลูกผลไปก่อนหน้าจอขาวอะ ผลคุณจะแบบ ผลคุณของคุณอะของคุณอะ จะโตเลย
จะเล่นก็เล่นเงียบๆคนอื่นก็ดูทีวีพูดอะไรไปเรื่อยเนี่ย
สตรีมเมอร์อยู่
ก็เสียงดังไงก็ดูทีวีกันอยู่
สตรีมเมอร์
ต้องพูดคนเดียวด้วยเหรอ
ไม่ได้พูดคนเดียว
พูดกับใคร
ก็เอาไปลง YouTube ไปเนี่ยครับผม ไม่ผมนะ นี่ผมมีตัวนี้ด้วย น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งนี้ น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งน้ำหนึ่ง ตัวนี้ น้ำหนึ่งนี่คืออะไร เฮ้ยติดสถานะซ้ายด้วย นี่น้ำหนึ่ง ลองสักหน่อย ฉันมัน นี่ของมันคุณ ไปดูว่าไม่มีอะไรขาย โอ้ต้องไปบ้านขายนี่แต่ผมจะเอาไปทำแบบนั้นนะ นี่นะตรงนี้ ผมไปปลูกก่อน ไปปลูกไปเก็บไปปลูก เก็บ ไม่ค่อยมี อันนี้โกโก้ นี่ อยู่ไหนอะ นก โกโก้ นี่ไงต้องมา โอเค ปลูกไป ปลูกไปแล้ว ต้นอะไรเนี่ย ต้นไม้ไผ่ สีข้างเดียว แต่ผมทำไม่ได้นะ ผมไม่มีสกิลกัน ไปไปไป ไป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 ขโมย ไม่ใช่ นี่ผมจะมาเก็บไอ้เนี่ย มันน่าเบื่อเลยนะเล่นโกกัน ผมไม่ค่อยเล่นโกกันเล่น เออ นี่ก็ไปเก็บต้นที่มันดีแล้วเอามาขาย แล้วก็มาขายนี่ผมมีเงินเป็นพันล้าน พันล้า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 น หนึ่งล้านล้านล้าน ล้านล้าน ล้านเพิ่มขึ้นมาคุณ ที่เพิ่มขึ้นมาว่า ผมไปร้านช็อปก่อนนะ นี่ใครเนี่ย ของคุณ ของคุณ แป๊บนึง คุณผู้ชมรอผมแป๊บนึงนะท่านผู้ชม เอาอะไรอยู่เอาอะไรอยู่เอาอะไรอยู่ อืม อืม เออ เออ อืม อืมอืมอืม อืม ท่านผู้ชมผมกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว ไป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  ไปต่อนะไปรอผมกลับมาแล้ว อะไร มา ไปไป ต่อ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  ไม่มีใครมา ถ้ามันที่รถน้ำผมซื้อ เนี่ยผมจะทำแทนอย่างนี้เนี่ย ไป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  นี่นั่น เดี๋ยวผมมีไว้เนี่ยสปริงเกิล ผมอยากพูดแล้วนี่ ก็มี นี่ อู้มีมาร้อย ก็รู้ผมมีแล้วนะ เฮ้ยสปริงเกิลมา สปริงเกิลมีขายไหม นี่มาพอดีไม่ใช่ มาพอดี 22 21 20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 ไป นี่คือจะ มาถึง ยา 其实
ตั้งเสร็จแล้วก็ค่อยอ้อมไปนี่
ก็ สวัสดี ครับก็วันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่า ก็สวัสดีครับ นี่ผมจะ มาทวนส่วนนะครับ นี่นะครับเป็นต้นนั้นเย้ย อะไรครับเนี่ย มะม่วงยักษ์เหรอ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นโซนเห็ดนะครับ
มะม่วงทอง
ตอนนี้เราก็ พวกคนอะไรคุณเราก็ มาทำเป็นตกแต่งเลยตกแต่งตกแต่ง แต่งตกแต่งตกแต่งตกแต่งเลย ทีวีหรืออะไรนะตรงนี้ผมก็จะปลูก ไม้ไผ่ไว้ตรงนี้ผมก็จะ ปลูกแอปเปิลลิลี่ sugar apple ไว้ด้วยนะแอปเปิลลิลี่ผมปลูกทิ้งไว้นะ อันนี้ก็ต้นเชื่อมแล้วก็ต้น อะไรแบบสองต้นที่มันยังไม่อัปเดตกับคนนี้นะ นี่ นี่ก็คือนี่นะ นี่ก็จะเป็นโซนแบบต้นกล้วยต้นสูงๆอะไร
อืม
นี่ นี่นะครับต้นแบบนี้เลย แบบนี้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  โอเค นี่
ที่มีแผนที่ในเฟซบุ๊กพี่เลย
มันคือ นี่แรดคู
ไม่ดู
มีไดโนเสาร์กินคูแรด
มันก็ว่าอะไร เรียก ดูสิ
มีรถทักด้วยนะ ไม่สามารถขี่ได้
เราก็เรียกในบ้านทำไมไม่ตอบเราไม่ใส่หูฟังหันไป มันมีเสียงเดียวก็ไม่คิดว่าอยากทำอะไรเออดูท่า ท่านบอกว่าถามว่ามันอยู่มันก็หลับไปเองหรอมั้ง เนี่ย
โอเคงั้นก็ทัวร์จบแค่นี้นะนะคะ
โต๊ดอีก
สวัสดี สวัสดีครับ เฮ้ยผมขอเก็บอันนี้ก่อน เดี๋ยวสวัสดีกันเลยนะ อย่าเพิ่งไปกันนะ เก็บเลย ผมจะลองเอาไปขายทั้งตัว ก็แค่นี้ครับคลิปก็แค่นี้นะครับ ก็ สวัสดีคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ